คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะอ้าววันนี้เรามากันในเกม Caishen Wins หรือเกมอาแปะตัวน้อยของเรานั่นเองนะคะ เออ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอาแปะ <laughs> โอ้ยพูดไม่ไล่นะทุกคน เออ มันพูดยากนะ อ่ะโอเคมาดูกันนะคะว่าวันนี้มันจะแตกดีหรือเปล่านะ โอเคไปกันโลด อืม ค่ะวันนี้เราจะมากันในสูตรการซื้อ feature หรือ free spin ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยแหละอ่ะ วันนี้ bet ยี่สิบบาทนะคะ เพราะเราพกทุนมา หนึ่งพัน บาทอ่ะจัดเต็มตั้งแต่ดอกแรกมาดูกันนะคะว่าการซื้อไม้เนี่ยเออมันจะเป็นยังไงนะ อ่ะ เราจะไม่เสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเรามีทุนเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะหมดด่างนะคะ อ่ะแปดครั้งก็เกินพอนะคะ ถ้ามันจะแตกมันก็แตกนะคะทุกคน อ่ะดอกแรกฟาวไปแล้ว ดอกสองว่าไงอังเปาเต็มระบบ โอ้โหดอกสองโอ้ ยังไงล่ะ เออ ดอกสองก็ได้ทุนคืนแล้วอะยังไงอะ สวยคิวเคเค เคไม่ลงอีกตัวนะโหเป็นไงสวยจัดประดับเต็มเมาส์เลยนะ เออ ไม่เป็นไรนะคะ เท่านี้ก็เกินพอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ บาทนะสำหรับสองดอกแรกนะทุกคน นี่สองดอกแรกเองนะ เออ อังเปานี่เข้าดีนะ ตักตุกตัก เออ ลงมาลูก ลงมาไหม แตกต่อไม่รอช้า ยังไง ยังไง ลุ้นนะเนี่ย เออ รีบไหล ไม่ลงนะคะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ยังเหลืออีกสามดอก ยังไงสวยเอ เออ สวยงามมาก ไหลกันเรือๆนะจ๊ะ มาดอกสุดท้าย ไม่ลง ดอกท้ายสุด ก็ไม่ลง <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ รับไปหนักๆเน้นๆนะคะ สองพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะสำหรับ free spin ดอกแรกของเรานะ เออ ถือว่าแบบ ได้ผลนะ สูตรนี้นะเจ๊ขวัญวิจัยมาแล้วนะ จากหลายเกมนะ ก็คือถ้าซื้อ feature เรามีโอกาสที่จะได้มากกว่า เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าถ้าเราซื้อ feature ก็คือมันจะมีคูณไง อ่ะ ถ้าเราไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะคูณไปเรื่อยๆนะทุกคน คือมันมีข้อดีตรงนี้นะ อ่า เรามีโอกาสที่จะได้รับโบนัสรางวัลใหญ่ที่มากกว่าเราเล่นอยู่ข้างนอก เออ เพราะข้างนอกเราเล่นบางทีมัน มันไม่เข้าคูณ ไม่ไหลไม่อะไรให้เราเลยนะ อ่า แต่อันนี้ก็คือมีโอกาสอาจจะมีรางวัลใหญ่แบบตุ้มหนึ่งมาใหญ่ๆเลยนะคะ หรืออาจจะค่อยๆแตก แต่ว่ามันก็คูณไปเรื่อยๆนะ เออ เจ๊ขวัญว่ามันแบบดี เออ จากการวิจัยนะคะ วิจัยและทดลองมาหลายเกมมากนะ อืม อ่ะลืมบอกนะคะ เกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะ เป็นค่ายเกมของ พี จี Soft หรือ พี จี Slot นะ ใครสนใจอยากทดลองเล่นก่อนนะคะ เพื่อฝึกฝนฝีมือของตัวเองนะ ในการเล่นเกมนะ ก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นได้นะคะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะคะทุกคน อ่า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำเลยนะคะ เออ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ ไม่ทำแนะนำให้ทำตามนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะ อ่ะ วันนี้ อ่า ต่อไปเราจะซื้อเบ็ด สี่สิบ นะ ไม่หมุน ไม่หมุนเหมือนเดิมนะ ไม่เสี่ยงโชคนะคะ เพราะเราไม่ได้มีดวงเรื่องนี้ <laughs> เออ อ่ะ เราก็มาหมุนกันต่อไป มาดูการซื้อฟีเจอร์ครั้งที่สองนะคะ ว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะ แนะนำให้ซื้อแบบไม่มากเกินนะ ซื้อ อ่ะ อย่าง อย่างต่ำหนึ่งเกมไม่ถึงห้าครั้งนะทุกคน ถ้าเกินห้าไปมันอาจจะมีความเสี่ยงสูงนะคะ อ่า ไม่แนะนำนะ สักห้านี่กำลังดีนะคะ ต่อเกมนะ อาจจะแบบใช้สูตรนี้ไปกับหลายๆเกมนะ ลองดูว่าเกมไหนที่มันจะเข้าฟีเจอร์แล้วแตกหนักนะ แต่ว่าเราก็มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะทุกคนอยู่ข้างนอกนะ ก่อนเข้าเล่นเกมมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกหนักก็เข้าไปเล่นกันได้นะคะ อ่ะ ทดลองกันได้ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็รับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะ อ่าฮะ สวยดอกนี้ หกร้อยสี่สิบ สวยงามมากจ้า ยังไง เบ็ดเสร็จมาลูกเบ็ดเสร็จมารวมมารวมมา สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะ เออ กับครั้งนี้นะ ตอนแรกนึกว่าจะฟาวแล้วนะ โอเคนะคะ โอเค วันนี้ก็ได้ไปเท่านี้ก็โอเคแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ อ่า